ลูกพร้อมจะนอนเปลหรือยังคะ คุณยายคุณยายปูเปลให้แล้ว <laughs> แดดมันร้อนมาก ใช่ค่ะ ป๊าป๊ากับมามี่บอกว่า เปิดแอร์เลย เพราะว่าป๊าป๊ากับมามี่เป็นห่วงลูกมากนะ กลัวลูกร้อน ใช่ค่ะ ค่ะ แต่งตัวสวยน่ะ ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงไปเที่ยวตลอดเสมอไปนะ ก็คือเราก็ต้องแต่งตัวใช่ไหมคะ แล้วเราต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะ เป็นผู้หญิงต้องดูแลตัวเอง ต้องดูดี ดูดี และดูดี ใช่ไหมคะ ลูกคิดว่ายังไงคะ ลูกชอบสไตล์นี้ใช่ไหมอ่ะ ลูกไม่ชอบเวลาคุณยายใส่โปรงเหรอคะ ใช่ไหม อ้าว หันไปเจอตัวเองในกล้องอีกแล้ว คุณยายบอกว่าจะแอบถ่าย คุณยายจะแอบถ่าย ลูกหันไปเจอตัวเองอีกแล้ว โอ้ หันไปเจอตัวเองอีกแล้ว กล้องมืดๆเนี่ยนะ โอ้ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย ชอบตัวเองขนาดนั้นเชียว ชอบตัวเองขนาดนั้น